ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูนะครับ ทุเรียนนะครับ ที่ปลูกอยู่ในนานะครับ ทุเรียนในทุ่งนาปลูกได้หรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับว่าทุเรียนปลูกในทุ่งนาเป็นอย่างไรนะครับ ของผมก็ เป็นทุเรียนนะครับ อายุยังไม่พอ1 ปีนะครับ ตรงนี้นะครับเพิ่งปลูกปีนี้นะครับ ตัวเนี้ยต้นนี้นะครับเพิ่งปลูกปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูสภาพแวดล้อมนะครับว่าเป็นทุ่งนาแบบไหนนะครับ นี่นะครับ สภาพแวดล้อมเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นทุ่งนาพื้นนาเดิมเลยนะครับ เป็นทุ่งนาที่เราปลูกข้าวนี่แหละครับ ผมปลูกข้าวนี่แหละ แล้วผมก็มายกท้องร่องขึ้นนะครับ แล้วก็มาปลูกทุเรียนนะครับ บน สันร่องแบบนี้นะครับ ผมโดยที่ดินเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นดินเหนียวนะครับเนี่ยทุกท่านเห็นไหมครับว่า นี่เป็นพื้นนาเดิมของผมนะครับ ที่เป็น ผักแว่นขึ้นเต็มอยู่นี้คือเป็นพื้นนาเดิมนะครับ แล้วเราก็ ยกร่องขึ้นมานะครับ ยกร่องขึ้นมา ขุดดินนะครับ ในพื้นนาเดิม เป็นความลึกประมาณสัก1.50 เมตรแล้วก็ยกขึ้นมาบน โคกเป็นโคกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะเป็นดินเหนียว แต่ว่าเราก็มีการปรุงดินนิดหน่อยนะครับ ที่ดินที่เรามาใช้ ปลูกโคนต้นเนี่ยมันก็จะเป็นดินที่ผมเอามาจาก เศษใบไม้หญ้าแห้ง เป็นใต้ต้นมะขามนะครับ พวกใบมะขามแห้งใบไม้แห้งนะครับ เอามา ปลูกแล้วก็มาปรุงดินนะครับ ยกโคกขึ้นมานะครับ ขุดหลุมปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ผมเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ มาแล้วนะครับ ผมต้นนี้นะครับ เป็นหมอนทองนะครับ เป็นหมอนทองที่ปลูกเมื่อ เดือนกรกฎานะครับ ปีที่แล้วนะครับ หลังจากที่ผม ขุดยกร่องขึ้นมานะครับทำโครงการโคกหนองนานะครับ โมเดลนะครับนี่เห็นไหมครับว่าเป็นท้องร่องนะครับ ท้องร่องพื้นนาเดิม ลักษณะดินเป็นดินเหนียวที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองนะครับ ของ ผมนะครับปลูกอยู่ที่ตำบลห้วยสะแกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นทุเรียนต่างถิ่นนะครับ ดูลักษณะโคนต้นผมก็เป็นหญ้าปกคลุมไว้นะครับ เพื่อรักษาความชื้นแล้วก็เป็นปุ๋ยนะครับ หาหญ้าแห้งมาปกคลุมด้วยนะครับ ผมต้นนี้ปลูกแค่น่าจะประมาณปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับต้นโตแล้วนะครับ ปีกว่าแล้วนะครับ ไซส์ที่นำมาปลูกก็ประมาณต้นละ ไม่ถึงเมตรนะครับ ไม่ถึงเมตรประมาณสัก 70-80 เซนประมาณนั้นนะครับ ผม เนี่ยนะครับ ผมเป็นท้องร่องนะครับ เห็นไหมครับ มีบัวมีผักบุ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าปลูกได้นะครับ ปลูกในพื้นที่ที่เป็นที่นานะครับ แต่ว่าเราต้องมีการยกโคกระบายน้ำให้ดีนะเท่านั้นเองนะครับ เพราะเราจะต้องอาศัยความชื้นจาก นาจากน้ำด้วยนะครับ ผมเนี่ยเห็นไหมครับสภาพแวดล้อมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ข้ามไปดูต้นนู้นนะครับ ต้นนู้นเป็น มูซังคิงนะครับมูซังคิงเนี่ยมูซังคิงก็โตดีนะครับ ที่สวนผมที่เพชรบูรณ์นะครับเนี่ยปลูกพร้อมกันนะครับ เดือน กรกฎาปีที่แล้วครับเนี่ยนี่ก็ปีกว่าเองนะครับ ปีประมาณปี 2 เดือนครับ ปี 2 เดือน 3 เดือนแค่นั้นเองนะครับ ก็น่าจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วครับเห็นไหมครับโคนต้น โตแล้วนะครับ ลักษณะของการดูแลโคนต้นผมก็จะใช้ วัชพืชปล่อยให้มันคุมอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่พวกต้นกล้วยต้นอะไรที่เราเอามาปกรักษาความชื้นไว้ แต่ว่าจะไม่ปกถึงกับชิดโคนต้นเขาเท่าไหร่นะครับ เราก็อยู่ห่างๆนะครับ ระบบน้ำผมก็เป็นระบบสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ ผมเนี่ย อันนี้เป็นมูซังคิงนะครับ โตดีพอสมควรนะครับ ผม เดี๋ยวพาไปดูต้นที่อายุ 2 ปีแล้วนะครับ อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นปลูกในพื้นนาเหมือนเดิมนะครับ ที่สวนผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ดูว่าทุกท่านจะได้เห็นว่ามันปลูกได้จริงนะครับ ยังไม่ตายนะครับ ผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ครับมาถึงแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นที่ผมบอกว่าผมเริ่มปลูก เมื่อ เข้าปีที่2แล้วนะครับ ตัวเนี้ย ต้นโตพอสมควรนะครับ เป็นทุเรียนในพื้นนานะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันอยู่บริเวณข้างท้องร่องเลยที่ผมยกขึ้นมานะครับ เป็นพื้นนาเดิมแล้วผมก็ยกท้องร่องขึ้นมานะครับ แล้วก็มาปลูกทุเรียนบน คันร่องนะครับ ก็เห็นไหมครับเจริญเติบโตดีนะครับ เป็นทุเรียนต่างถิ่นเป็นทุเรียนดินเหนียวด้วยนะครับเนี่ย ดินเหนียวด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ดินดำดินเหนียวนะครับ ไม่ใช่ดินทราย แต่ว่าเราอาศัย ปรับปรุงสภาพดินแล้วก็ใช้หญ้าแห้งเป็นพวกวัชพืชแห้งนะครับเนี่ยเห็นไหมต้นโคนต้นโตแล้วนะครับเห็นไหม ต้นโตแล้วนะ แล้วก็พวกปุ๋ยเนี่ยผมใช้ปุ๋ยหมักเองนะครับ เป็นปุ๋ยมูลค้างคาว ผมหมักเองฉีดเองใช้เอง ก็เจริญเติบโตดีมาก แล้วก็ ใบเขียวนะครับ ใบเขียวใบเงาใบมันดีจังเลยเห็นไหมครับ ใบใหญ่ใบหนามากนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ แต่ว่าผม ลองซื้อมาใช้แล้วพวกฮอร์โมนต่างๆ ที่เขาโฆษณา ไม่ไปหน้ามาหลังเลยนะครับ อันนี้ผมทำเอง ผมเอาขี้ค้างคาวที่หาได้จากต้นตาลแถวบ้าน แล้วผมก็มาหมักกับพอด2แล้วก็กับพวกสับปะรดพวกผลไม้มะละกอสุกนะครับ หมักให้ย่อยสลาย นะครับโตดีนะครับ ทุเรียนที่เพชรบูรณ์ทุเรียนดินเหนียวนะครับ ทุเรียนต่างถิ่น ขอแค่ว่าเราเข้าใจสภาพแวดล้อมเขาเข้าใจสิ่งที่เขาชอบนะครับ ว่าเขาชอบดินแบบไหน น้ำแบบไหนอากาศแบบไหนเท่านั้นนะครับ ผมว่าปลูกได้นะครับ เพชรบูรณ์บ้านเราเนี่ยปลูกประสบผลสำเร็จติดลูกแล้วหลายสวนเยอะเลยนะครับ หลายสวนมาก แต่ว่ามันก็ แล้วแต่ต่างพื้นที่ต่างดินนะครับ เราต้องเข้าใจเขานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามีใครสนใจ อยากจะซื้อต้นพันธุ์เนี่ยผมมีต้นพันธุ์จำหน่ายนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ ในเพชรบูรณ์เนี่ยผมขายอยู่แค่ต้นละประมาณ 60 บาทนะครับ มี2ไซส์ 60 บาทกับ 180 บาท 60 บาทอยู่ที่ประมาณ 50-60 เซนนะครับผม ส่วน 180 บาทเนี่ยราคา 180 บาทเนี่ยราคาสูงประมาณ 80ถึง1เมตรนะครับ ประมาณ 80 เซนถึง 1 เมตรนะครับ ต้นนี้ 180 บาทต้นสูงนะครับ ปลูกไม่นานนะครับ ดูแลไม่นานนะครับ ผมว่าได้กินลูกแน่นอนนะครับ ในเพชรบูรณ์บ้านเรา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าท่านใดมีความสนใจหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ยินดีนะครับ ผมเองก็มือใหม่นะครับ ศึกษากันไปเรียนรู้กันไปนะครับ ผมก็ปลูกมาเยอะตายมาเยอะเมื่อก่อนนะครับ จากที่ไม่มีระบบน้ำเอ่ยไม่มีเข้าใจเรื่องดินเรื่องอากาศเลยนะครับ ก็อาศัยเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ปรับแต่งเอานะครับ ดูจาก YouTube บ้างแล้วก็มา ปรับแต่งให้มันเหมาะสมกับพื้นที่เรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีสิ่งไหนถูกไม่มีสิ่งไหนผิดนะครับ สิ่งที่ใน YouTube ก็ ถูกนะครับในพื้นที่ของเขานะครับ แต่ก็ไม่ใช่ถูกในพื้นที่ของเราก็เป็นไปได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ที่เฟซบ้านไร่ใบตอง หรือว่าในช่อง YouTube นะครับ กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ได้ครับผม สวัสดีครับผม